ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่11มิถุนายน68ลาวพัฒนาออก472 033ครับเลขล่างก็ออก20เนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่เป่ามาโดนนะพี่น้องเนาะมาเป่า33นะครับ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากันหลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่11มิถุนายน2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7พี่น้อง สุดวินกับ6 7 8 0 1 2พี่น้อง0220มานำกันนะพี่น้อง ครับส่วน6 7 8กันลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดนะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก ครับเลขมานำกัน0220นะพี่น้อง ครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่13 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับ บนล่าง 1กับ2นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง012 567นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องนะ ครับแต่ประเด็นที่นี่ละ1กับ2แต่ว่า0กับชีพี่เป็นอยู่ดอกพี่น้อง ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ15 16 17ครับ17ออกไปงวดก่อนนี่พี่น้องเนาะ วันนี้2 25 26 27นะครับ ครับปานนี้ตัวเน้นนะพี่น้อง15 16 25 26นะครับ ครับกันนะพี่น้องเด้อ05 06นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่13มิถุนายน2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งโลด1กับ2ครับชุดเต็มชุดวินเนาะพี่น้องเนาะ0 1 2 5 6 7นะครับ เอาเต็มเต็ม15 16 17 25 26 27นะพี่น้องเนาะกัน05 06ครับเน้น15 16 25 26นะพี่น้อง เอามักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับ ขอให้เข้าขอให้ปังๆนะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลข แนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าคอยให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม